องจักในะครับทางด้านของอาร์มี่ยูไนเต็ดอันดับ4ของตารางก็เปิดบ้านพบกับทางด้านของ United, ของงีสานยูไนเต็ดนะครับที่อันดับเก้าของตารางอาร์มี่มาในชุดสีฟ้านะครับคือแรกก็ยังคงสูสีนะครับแต่ว่าเป็นจังหวะที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับนาทีสี่สิี่เนี่ยทีมเยือนมาเหลือสิบคนนะครับเมืองด้านของพระโสดค,คำเนี่ยไปอัดผู้เล่นของอาร์มี่แล้วก็โดนหลังที่สองกลายเป็นใบแดงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มี เลื่อนของอีสานยุนิเต็ดนะครับพยายามจะประท้วงว่าจริง,รงๆแล้วเป็นเหลืองแรกก่อนที่ผู้สินจะเข้ามาอธิบายนะครับว่าไฮโรุในโดนใบเหลืองไปก่อนจังหวะแรกแล้วนะครับตอนที่ไปทำฟาวสระยุชัยคำดีซึ่งจอดังกล่าวเนี่ยคนันทั้งไรุ่เนี่ยก็บาดเจ็บนะครับแล้วก็โดนหามตัวออกไปปสมเชียาบาลนะครับผู้สินอพิสินอรักเนี่ยก็ให้ใบเหลืองไปก่อนแล้วก็เลยกลายเอาสุดท้ายตกลงกันได้นะครับอีสานเตก็เหลือ10คนไปและก็จบครึ่งแรกเสมอศูนย์ครับ ก็ถือว่าตัดสินกันถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าจังหวะในการแถลสุดเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นนะครับบบอกันสวยจากนั้นมาในช่วงครึ่งหลังจังหวะนี้ครับฮาตรีสีหานะครับมาทําประตูชัยให้กับทางด้านของเจ้าบ้านน้ำมิวเต็ดนั้นเปิดบ้านเฉิอนชนะอิสายเต็ดไปได้1ต่อ0ูนะครับปดี53เก็บ3คะแนนครับ